ต้องบอกว่าของดิฉันเขาชื่อว่าสุดที่รักอุ๊ยพูดผิดค่ะจี๋
อืม What?
สุทธิรักษ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่
โอ๊ ย
สูงยาวเข่าดีแล้วก็กำลังปังอย่างต่อเนื่องเลยหลังจากที่เกมทรยศจบไปนี่ค่ะล่าสุดมาโผล่ในหนังเรื่อง 4 King ภาค 2 โอ้โหมาในลุคแบบหล่อกร้าวใจสาวๆ
ค่ะ
นี่
สุดแล้วบอกเลยนะคะว่าตัวจริงเสียงจริงเนี่ย
ค่ะ
หนุ่มจี๋งานดีมาก
อย่าโกนนะหนวดอะอย่าโกนนะ
โอ้ยมันกร้าวใจอะเนาะ
ค่ะ
อันเนี้ยพี่แจ๊กกะรีน confirm เลยว่าตัวจริงหล่อมาก
ค่ะ
ยิ่งช่วงนี้นะหนุ่มจี๋เขาฟิตหนักวงแขนกล้ามเป็นมัดๆโอ้ยแม่เขียนสคริปต์มาแบบร้องเพลงเลยนะพอถอดเสื้อมาถ่ายคลิปซิกแพคแน่นมากพี่แจ็คบอกงี้แล้วด้วยความที่เป็นพระเอกฮอตเนาะก็เลยมีข่าวว่าหนุ่มจี๋เนี่ยไปปิ๊งรักกับสาวเก้า
อืม
สุภัสสราซึ่งหนุ่มจี๋เนี่ยเขาก็ชี้แจงนะคะว่าจริงๆเนี่ยแค่ไปเจอกันในงานยังไม่ได้จีบเลยยืนยันว่าไม่ได้จีบจริงๆแล้วก็บอกกับพี่แจ๊กกะรีนว่าตอนเนี้ยอยู่ในโหมดโสดสนิทครับ ซึ่งเห็นว่าเขามาดเข้มๆแบบเนี้ยเท่ระเบิดขนาดเนี้ยแต่สิ่งที่ทำให้หนุ่มจี๋เขินแทบตายคืออะไรรู้ไหม
อืม
ตอนที่แฟนคลับมาขอถ่ายรูปอาการมันเป็นยังไงอะลองไปฟังกันหน่อยค่ะ
เขินมากแต่ว่าเราเก็บอาการสมมติว่าพี่มาถ่ายรูปกับผมอย่างเงี้ย
ทำไงอ่ะ พี่จีหล่อจังเลยขอถ่ายรูปหน่อย
แต่ถ้าผมเขินอะผมก็แบบ คือ inner คืออย่างเงี้ยบิดเสื้ออย่างเงี้ย
เป็นหนุ่มเนื้อหอมแล้วมีข่าวกับน้องเก้าไงคือไปเจอกันที่งาน
ครับพี่
แต่ไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
status ตอนนี้คือโสดไหมคะหรือว่าไงเอ่ย
โสดสนิทสีใสหน้าเลยพี่
ค่ะ
เอาจริงๆเหมือนตอนนี้ผมกำลังสนุกกับงานด้วยพี่แล้วถ้าดูแลใครไม่ได้ก็อย่าเพิ่งทำให้ใครเสียเวลาเสียใจเลยดีกว่า
หล่อเนาะ
เขาหล่อจริง
หล่อเหมือนคุณพ่อเขาเลยคุณเจี๊ยบพิสุทธิ์
อ๋อใช่ใช่ใช่พี่แจ๊กกะลีนก็คือมองแบบไม่ละสายตาเลยเธอ
อืม เขาเท่ไงเธอก็จะมีความเป็นแบบกร้าวใจแบบแบดบอยร้ายๆอย่างเงี้ยอุ้ยดี
อืม ใช่จริงๆข่าวนี้ไม่ต้องเขียนอะไรนะเขียนแค่ว่าหล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่นะ
ชอบ
เออจริงจริงจริง
เมียเต็มข่าวเต็มไปหมดเลยเนี่ยคุณผู้ชม